ฉันเป็นคาวบอย
Renfield เจ้าทรยศข้า
เปล่า เปล่านะนายท่าน ข้าเปล่านะ ข้ารับใช้ท่าน รับใช้ท่านแต่ผู้เดียว
ย้อนรอยก่อนดู Renfield ทาสหนุ่มของแดรคูล่า การตีความใหม่ของชายวิปลาส
Renfield, your sole purpose in life is to serve me. Now, let's eat.
Renfield เป็นหนังแวมไพร์ที่มาในช่อง Dark Fantasy Horror Comedy ค่ะ มาแนวนี้ของโปรดเราเลย บอกตามตรงว่าดูตัวอย่างแรกแล้วนึกถึง Dark Shadow ขึ้นมาเลยค่ะ แต่ Renfield กลับน่าสนใจยิ่งกว่า Dark Shadow ซะอีก นี่ขนาดเป็นแฟนคลับทิมเบอร์ตันนะคะเนี่ย เพราะอะไรทำไม Renfield ถึงน่าสนใจกว่า ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าตัวหนังหยิบเอาไอเดียการเล่าเรื่องของตัวละครสมทบขึ้นมาเป็นตัวละครหลักค่ะ คือแทนที่จะไปโฟกัสที่ท่านเคานต์แดรคูล่า หนังเรื่องนี้กลับพูดถึงลูกสมุนเอกทาสรับใช้มือขวาของท่านเขาอย่างนาย Renfield ขึ้นมาเป็นพระเอกของเรื่องแทนค่ะ หลายคนงงว่าเอ๊ะ Renfield คือใคร เพราะว่าพอพูดชื่อแดรคูล่าคนรู้จักแน่นอนค่ะ ท่านเคานต์แดรคูล่าแห่งทรานซิลเวเนีย ตำนานผีดูดเลือดไฮโซในปราสาทหลังใหญ่ มีเมียเป็นแวมไพร์สาวสวย 3 คน เป็นภาพจำที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ แต่พอพูดชื่อ Renfield ขึ้นมา เอ๊ะไม่คุ้นชื่อเลย มันจึงเป็นที่มาของคลิปนี้นี่เองค่ะ ที่เราจะพาไปย้อนดูกันสิว่าในหนังแดรคูล่าแต่ละเวอร์ชันที่ผ่านมาเนี่ย Renfield อยู่ไหนที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะ แล้วทำไมเราถึงต้องบอกว่าเขาคือชายวิปลาส คลิปนี้มาฟังเรื่องราวของ Renfield กันค่ะ R.M. Renfield เป็นตัวละครที่ปรากฏในนวนิยายแนวกอธิกสยองขวัญเรื่อง Dracula ของบรามสโตเกอร์ในปี 1897 เขาเป็นคนรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของท่านเคานต์แดรคูล่าที่ยังคงเป็นมนุษย์ มีบทบาทในการช่วยเหลือท่านเคานต์ในการเปลี่ยนมิน่าฮาร์เกอร์ให้เป็นเจ้าสาวแวมไพร์เพื่อแลกกับการกินแมลง หนู และสัตว์ต่างๆ เพื่อหวังจะเป็นอมตะก่อนที่ Renfield จะกลายเป็นคนบ้าคลั่งไคล้การกินแมลงวัน และโดนขังอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชก่อนหน้านั้นเขาเป็นเพียงทนายความธรรมดาคนหนึ่งที่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน Renfield ในฉบับนวนิยายและภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับแดรคูล่าในทุกเวอร์ชันนั้น เขาเป็นเพียงตัวประกอบของเรื่องค่ะ ที่ดูไม่สละสำคัญสักเท่าไหร่ มีตัวละครที่บทเด่นกว่า Renfield หลายคน ไม่ว่าจะเป็นโจนาธานฮาร์เกอร์ ดร.จอห์นเซวาแวนเฮลซิง 3 คนที่กล่าวมานี้นะคะ เป็นตัวละครที่มีบุคลิกเป็นฮีโร่ค่ะ หรือพูดง่ายๆว่าถ้าฝั่งท่านเคานต์แดรคูล่าคือฝ่ายอธรรม ตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็คือฝ่ายธรรมะแหละค่ะ
ฟ้าดินเป็นพยานให้เราได้บันทึกไว้เป็นหลักฐาน ณ บัดนี้เราอับราฮัมแวนเฮลซิงก้าวเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องพิสดารพันลึก
แต่กับนาย Renfield นั้นต่างออกไปจากตัวละครเหล่านี้อย่างสิ้นเชิงค่ะ เขาเป็นตัวละครสีเทาๆที่สุดในนวนิยายของบรัมสโตเกอร์ เริ่มจากการที่เขาเป็นทนาย ซึ่งดราคูล่าติดต่อไปเพื่อซื้อขายบ้านในลอนดอน แต่การเดินทางไปยังปราสาททรานซิลเวเนีย ได้เปลี่ยน Renfield ให้กลายเป็นคนบ้าเสียสติ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทนายอย่าง Renfield ในขณะที่เดินทางไปพบท่านเคานต์ดราคูล่าค่ะ แต่สุดท้ายเขาก็ได้กลายเป็นสาวกผู้คลั่งไคล้และตามรับใช้ท่านเคานต์ดราคูล่าอย่างถวายหัว แลกกับการได้กินเลือดค้างคาวที่ดราคูล่าส่งมาให้กิน และนอกจากเลือดค้างคาวนะคะ ก็ยังมีหนูเป็นๆ นก แมลง แมงมุม รวมไปถึงเหล่าหนอนต่างๆ ซึ่ง Renfield เชื่อว่าจะทำให้เขามีชีวิตเป็นอมตะถ้ากินพวกมันเข้าไปค่ะ แต่ในความเป็นฝ่ายตัวร้ายผู้ภักดีต่อดราคูล่านั้น เขากลับรู้สึกผิดบาปต่อการหลอกล่อหญิงสาวอย่างมีนาและสุดท้ายก็กลายเป็นคนใช้ที่ไร้ค่าของดราคูล่าก่อนจะถูกหักคอตายไปในที่สุดค่ะ ในภาพยนตร์ Dracula เวอร์ชันปี 1931 ของทอด บราวนิง เปิดเรื่องมาด้วยการที่ Renfield ถูกท่านเคานต์สะกดจิตควบคุมให้ทำตามคำสั่ง ขณะเดินทางไปลอนดอนด้วยการอยู่ในกล่องไม้บนเรือ ดราคูล่าดูดเลือดลูกเรือทั้งหมดจนตายยกลำค่ะ Renfield ทำหน้าที่เป็นแพะรับบาป ถูกจับไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชของดร.เซวาดความคลั่งไคล้อยากเป็นอมตะแบบดราคูล่าทำให้ Renfield ยอมทำตามคำสั่งของดราคูล่าทุกอย่างค่ะ แลกกับการที่ดราคูล่าจะส่งหนูหรือค้างคาวมาให้ Renfield ดื่มเลือดของพวกมันทำให้สถานะของเขาเนี่ยไม่ใช่แวมไพร์แบบ 100% ค่ะ แต่กลับกลายเป็นคนวิปลาสในสายตาของคนทั่วไป ยิ่งกับในเวอร์ชั่นปี 1992 ของฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปลาบทบาทของ Renfield ที่เพ้อถึงแต่ท่านเคานต์ดราคูล่าเจ้านายผู้สูงส่งของเขา และจ้วงหนอนกับแมลงวันมากินสดๆ โดยเขาเชื่อว่ายิ่งกินสิ่งมีชีวิตมากเท่าไหร่ ความเป็นอมตะในตัวเขาจะยิ่งเพิ่มพลังมากขึ้นค่ะทำให้เขาจับแมลงเล็กๆกินเป็นของว่างได้ทั้งวัน นั่นยิ่งทำให้ชายวิปลาสคนนี้เนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจในสถานะมนุษย์ที่คลั่งไคล้การกินสัตว์เป็นๆและดื่มเลือดสัตว์ค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้อยู่ในสถานะของแวมไพร์แบบ 100% นะคะ ชื่อของตัวละครอย่าง Renfield เนี่ยก็ถูกนำมาตั้งเป็นชื่อกลุ่มอาการทางจิตของผู้ที่ชอบดื่มเลือดสัตว์และกินเนื้อสัตว์ดิบๆ แต่แทนที่จะเรียกว่า Dracula Syndrome อาการแบบนี้ถูกเรียกว่า Renfield Syndrome ค่ะ ผู้ป่วยจะมีพฤติกรรมชอบดื่มเลือดเพื่อความพึงพอใจบางอย่าง เช่น ความเชื่อว่าจะเป็นอมตะว่าจะคงความสวยงามรูปหล่อเอาไว้ หรือเป็นเรื่องของลัทธิศาสนา หรืออาจจะเป็นความพึงพอใจทางเพศก็ได้ค่ะ เหมือนกับตัวละครอย่าง Renfield เนี่ยแหละ ที่เชื่อว่าการดื่มเลือดสัตว์กินหนอนกินแมลงกินนก จะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเป็นอมตะแบบแดรคูล่าค่ะ จากรายงานของจิตแพทย์กล่าวว่าเหตุที่ใช้ชื่อ Renfield แทนที่จะใช้ชื่อของท่านเคานต์แดรคูล่าเนี่ยก็เพราะว่า Renfield เป็นคนธรรมดาที่หลงผิดและมีความเชื่อผิดๆซึ่งมันโยงไปกับอาการที่ผิดปกติทางจิตเวชค่ะ ต่างจากท่านเคานต์แดรคูล่าที่เป็นผีดูดเลือดจริงๆ มีชีวิตคงอยู่ยาวนานและกลัวแสงแดด Renfield Syndrome จึงกลายเป็นพฤติกรรมการชอบดื่มเลือดเพื่อความพึงพอใจส่วนตัวเท่านั้นเองค่ะ จัดอยู่ในกลุ่มโรคจิตเภทชนิดหนึ่งด้วย แต่จะไม่เหมือนกับการนำเลือดสดมาประกอบอาหารนะคะ คนที่กินเนื้อดิบซาชิมิ ลาบเลือดหรือก้อยเนี่ยไม่ได้เป็นโรคจิตเภทนะคะ อันนี้ถือว่านำมาประกอบอาหารเพื่อรสชาติค่ะ แต่กลุ่มอาการนี้เนี่ยคือการกินสดๆแบบไม่นำมาปรุงรสใดๆเลย เพื่อความฟินส่วนตัวเท่านั้นเองค่ะ ไม่ใช่เพื่อความอร่อยแต่อย่างใด โดยรวมแล้วเนี่ยฟังดูเหมือนว่า Renfield ก็จะเป็นตัวละครบ้าๆบอๆที่ไม่สำคัญเท่าไหร่ในนวนิยายดราคูล่าของบรามสโตเกอร์นะคะ แต่เขากลับมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ ที่ทำให้ดร.จอห์นเซวาร์ดศึกษาวิจัยเรื่องผีดูดเลือดได้จากการบำบัดของดร.เซวาร์ดเนี่ยแหละ ที่จริงๆแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนเป็นแค่การจับ Renfield มาขัง แล้วก็เอามาทรมาน เพื่อสอบสัมภาษณ์ว่าอาการของเขาเป็นยังไง เขาเชื่อมต่อกับท่านเขายังไงซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของดร.เซวาร์ดที่ไปร่วมมือกับแวนเฮลซิงช่วยกันปราบแดร็กคูล่าอย่างที่ทุกๆคนดูในภาพยนตร์เรื่องแวนเฮลซิงนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ตัวละครในนวนิยายเรื่องนี้เนี่ยดร.เซวาร์ดกับแวนเฮลซิงเป็นฮีโร่ค่ะ ในขณะที่ Renfield เนี่ยถูกขังถูกทรมาน แล้วก็ถูกแดร็กคูล่าหลอกใช้ จนสุดท้ายเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ตายไปอย่างน่าสมเพชค่ะและเพราะแบบนี้นี่เองค่ะ เราถึงอยากรู้ว่าตัวละคร Renfield ที่เหมือนเป็นตัวสมทบรองๆในนวนิยายดราคูล่านั้น ในเวอร์ชั่นของนิโคลัสฮอลเนี่ยจะตีความ Renfield ออกมาเป็นแบบไหนค่ะและด้วยความที่ว่าแอมมาเนี่ยก็ประทับใจนิโคลัสฮอลจากบทบาทซอมบี้หนุ่มคลั่งรักใน Warm Bodies ด้วยอยู่แล้วนะคะ ยิ่งทำให้เราเนี่ยตื่นเต้นไปกับการเห็นนิโคลัสฮอลในลุคหน้าขาวๆผีๆอีกครั้งค่ะ โดยเนื้อเรื่องย่อๆของภาพยนตร์เรื่อง Renfield ในปี 2023 นี้นะคะ เล่าถึงความเบื่อหน่ายที่ต้องคอยรับใช้ดราคูล่ามานานกว่า 90 ปีค่ะ จนกระทั่งเขาได้มาตกหลุมรักสาวเอเชียคนหนึ่งจึงมีความคิดที่อยากจะหลุดพ้นจากการเป็นทาสรับใช้ของดราคูล่าและกลับไปเป็นมนุษย์ธรรมดาอีกครั้ง ในภาพยนตร์ Renfield ที่กำลังจะเข้าฉายเร็วๆนี้นะคะ นอกจากนิโคลัสฮอลในบท Renfield แล้วเนี่ย ยังมีอีกคนนึงค่ะที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือนิโคลัสเคจที่มารับบทเป็นท่านเคานต์ดราคูล่าโดยลุคนี้นะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ดราคูล่าเวอร์ชันคลาสสิกหนังขาวดำในปี 1931 ของทอดบาวนิงเนี่ยแหละค่ะ ที่สร้างภาพจำให้แดรคูล่าเนี่ยเป็นชายแก่แต่งตัวภูมิฐานดูเนียบเนียบไฮโซ ก่อนที่จะวิวัฒนาการเป็นเลสแตกหรือว่าเอ็ดเวิร์ดแวมไพร์สายฮอตแบบในปัจจุบันนี้ค่ะ เพราะว่าภาพจำในสมัยโบราณเนี่ยแวมไพร์จะหัวล้าน เล็บยาว ไม่ใช่คุณชายสายเนี้ยบแบบที่เราคุ้นเคยกันค่ะ และนอกจาก 2 นิโคลัสแล้วนะคะแหมชื่อซ้ำกันอีกด้วย อีกหนึ่งนักแสดงที่น่าสนใจก็คืออาควาฟิน่าในบทรีเบคก้าตำรวจจราจรหญิงหัวรุนแรงที่ทำงานให้กับกรมตำรวจในนิวออร์ลีนค่ะ แล้วก็เป็นคนรักคนใหม่ของ Renfield ในยุคปัจจุบันอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเห็นสาวเอเชียคนนี้นะคะ ทั้งผลงานอย่างชางชี Crazy Rich Asian หรือ Ocean 8 เนี่ย รับประกันความฮาได้แน่นอนค่ะสำหรับเธอคนนี้ แต่เอาจริงๆนะเราว่าแค่เห็นนิโคลัสเคจเป็นแวมไพร์ย้อนยุคเนี่ยก็ฮาแล้วค่ะ ลุคแบบนี้จากเฮียเคจเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะคะ ยางำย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 ำ